ถ้าเก็บไว้ในตู้แช่แข็งเก็บได้ถึง 2 ปี
เมื่อวันที่ 5 และ 6 กรกฎาคม 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จัดกิจกรรม NASDA Meet the Press นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่จังหวัดลำปางและเชียงใหม่ ไปพบปะพูดคุยกับเกษตรกรและผู้ประกอบการในพื้นที่ รวมทั้งนักวิจัยที่มาเล่าถึงการพัฒนากระบวนการผลิตน้ำมะนาวคั้นสด ที่มีคุณสมบัติคงสภาพความสดใหม่ได้นานด้วยกระบวนการแช่แข็งพิเศษ ซึ่งออกแบบและพัฒนากระบวนการโดยนักวิจัยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือนาโนเทค สวทช ปัจจุบันมีผู้ประกอบการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีออกจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์มณีมะนาว
ธุรกิจหลักของเราคือแปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร แล้วก็มาเรื่องของน้ำผลไม้แช่แข็ง เริ่มจากน้ำมะนาว เป็นมณีมะนาว ซึ่งนาโนเทคได้เข้ามามีส่วนร่วมและช่วยเหลือในการพัฒนาทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์มีอายุการเก็บรักษาให้มันเทียบเคียงกับของสดในขณะที่เวลาเปลี่ยนไป นั่นคือการยืดอายุการเก็บรักษา ก็ได้ทำร่วมกับนาโนเทคถือว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จร่วมกันด้วยดีครับ
สวทชเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนากระบวนการผลิตมณีมะนาวนะครับ โดยการพัฒนากระบวนการผลิตที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ยังคงสดมีกลิ่นรสเทียบเคียงกับมะนาวคั้นสดได้มากที่สุด
โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมพื้นที่ปลูกมะนาวในจังหวัดลำปาง ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน ปลูกมะนาวสายพันธุ์ตาฮิติ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ทนโรค ทนแดด และต้านทานแมลงศัตรูพืชได้ดี โดยเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งให้ผู้ประกอบการนำไปผลิตและแปรรูปเป็นน้ำมะนาวคั้นสด นับเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิตมะนาว และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
เราก็จะรวบรวมจากกลุ่มในเครือข่ายของเราประมาณเป็นร้อยกว่าคนเนี่ยได้ประมาณ 5 ตัน 6 ตันหรือ 10 ตันบ้างตรงนี้รวบรวมกันแล้วเก็บทุกอาทิตย์คิดว่าเกษตรกรมะนาวโอเคนะครับเพราะว่ามันทำให้มีรายได้ทั้งปีเลยขอให้ทำอะไรให้มันขายได้มันมีรายได้ตรงนั้นเกษตรกรมีความสุข
นอกจากนี้ยังไปเยี่ยมชมที่โรงงานบริษัทเชียงใหม่ไบโอเวกกี้เพื่อให้เห็นภาพกระบวนการผลิตที่มีการควบคุมมาตรฐาน ตั้งแต่การคัดเลือกมะนาวคุณภาพดี การทำความสะอาด การแปรรูปเป็นน้ำมะนาว ขั้นตอนการบรรจุภัณฑ์ตลอดจนกระบวนการนำไปแช่แข็งในห้องควบคุมอุณหภูมิพิเศษ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะยืดอายุความสดของน้ำมะนาว
ก็คือเป็น deep freezing พูดง่ายๆ พอหลังจากนั้นเราถึงจะมาเก็บในอุณหภูมิลบ 20 องศา ก็คือในช่องแช่แข็งทั่วไป อันนั้น know how หรือเทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกันกับสวทช ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญของตัวผลิตภัณฑ์
เราปรับกระบวนการแช่เยือกแข็งให้เป็นลักษณะของการ cryogenic freezing มันจะทำให้ผลึกน้ำแข็งเนี่ยมีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็เป็นรูปทรงที่เรียกว่า hexagonal shape มันจะเปลี่ยนฟอร์มของเอนไซม์ที่เป็นตัวที่จะไปทำลายกลิ่น สีทำลายรสชาติของน้ำมะนาวเนี่ยให้เอนไซม์ไม่ทำงาน เวลาผลิตภัณฑ์เอามาใช้เนี่ยก็จะคงตัวมีกลิ่นรสเทียบเคียงมะนาวคั้นสดมากที่สุด ถ้าเก็บไว้ในตู้แช่แข็งเก็บได้ถึง 2 ปี แต่ถ้าเกิดเอามาละลายแล้ว สามารถเก็บในที่อุณหภูมิ 4 องศา อุณหภูมิตู้เย็นทั่วไปเลยได้ 1 เดือน แต่ถ้าไม่ได้เก็บในอุณหภูมิตู้เย็นใช้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้ประมาณ 7 วัน
หลังจากกระบวนการผลิตและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ยังมีขั้นตอนการตรวจสอบมาตรฐานด้วยเครื่องมือวัดค่ามาตรฐานที่ทันสมัย
เราใช้เครื่องวัดที่เป็น Electronic Note โดยการประเมินผลด้วย AI Software เพื่อความแม่นยำในการผลิตในแต่ละล็อตว่าต้องผ่านมาตรฐานอยู่ในระดับไหนในเกณฑ์ไหนที่เราตั้งค่าไว้ มันเป็นการยืนยันเรื่องของคุณภาพที่จะต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค เราเน้นมาตรฐานเรื่องของ HACCP เพราะในแต่ละขั้นตอน Food Safety เรื่องอาหารปลอดภัยเป็นโจทย์สำคัญนะครับ
มะนาวเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักชูรสชาติทำอาหารไทยของเรา เมื่อเราลองใช้ตัวมณีมะนาวแล้วปุ๊บเนี่ยรสชาติไม่แตกต่างจากมะนาวสดเลย เทียบเท่ากับมะนาวสด แล้วก็สามารถเก็บได้นาน มีเสิร์ฟตลอดปี
อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีการยืดอายุน้ำมะนาวคั้นสดด้วยกระบวนการแช่เยือกแข็งนี้ ยังสามารถนำไปปรับใช้กับผักหรือผลไม้ชนิดอื่นได้ ผลิตภัณฑ์มณีมะนาว จึงนับเป็นต้นแบบการนำร่องของการพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าว อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มบริการผลิตอาหารและส่วนผสมฟังก์ชัน หรือ FoodServe ของ สวทช ที่จะนำองค์ความรู้ด้านต่างๆ ไปช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการในการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ให้ตอบโจทย์ธุรกิจและผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
FoodServe เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ สวทชเนี่ยรวบรวมนักวิจัยจากศูนย์แห่งชาติหลาย ๆ ศูนย์เข้ามาด้วยกัน เพื่อที่จะทำงานตอบโจทย์เอกชน ให้สามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้มาตรฐานทุกมาตรฐานมณีมะนาวเป็นโมเดลอันหนึ่งที่ตอบโจทย์นี้ เพราะว่าเราใช้องค์ความรู้หลาย ๆ ด้านเข้ามาด้วยกัน